สวัสดีค่ะ ลงทุนเปิดร้านยางเริ่มต้นเท่าไหร่ เจ๊สมศรี BMPTRUCK แนะนำแพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย และแพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้าน สำหรับผู้ประกอบการที่กำลังวางแผนลงทุนเปิดร้านยาง คำถามสำคัญคือ เราควรเริ่มต้นด้วยงบประมาณเท่าไหร่ เจ๊สมศรี BMPTRUCK ขอสรุปทางเลือกหลัก 2 ระดับที่ออกแบบมาเพื่อรองรับงานรถบรรทุกและรถพ่วงโดยเฉพาะ ทางเลือก 1 แพ็กเกจ 1 เสี่ยพร้อมลุย ชุดสร้างฐาน นี่คือการเริ่มต้นอู่ซ่อมยางในงบประมาณที่เข้าถึงได้ ประมาณ 75,000 บาท ชุดนี้มีเครื่องมือทำเงินที่สำคัญ 7 รายการ ที่สร้างความพร้อมในการลุยงานหนัก แกนหลักคือเครื่องถอดใส่ยางเรเดียน ระบบไฮบริด ซึ่งเป็นเครื่องถอดยางรถบรรทุกที่ขาดไม่ได้ กำลังลุยงานมาพร้อมแม่แรง 80 ตัน และบล็อกลม 6,200 นิวตันเมตร เพื่อให้จัดการน็อต อะไหล่ 10 ล้อ และการยกรถได้มั่นคง ทางเลือก 2 แพ็กเกจ 2 เสี่ยเงินล้าน ชุดผู้นำตลาด นี่คือการลงทุนเพื่อความสมบูรณ์แบบและความได้เปรียบที่เหนือกว่า ประมาณ 115,000 บาท ชุดนี้อัปเกรดเป็น 13 รายการที่เน้นความรวดเร็วและความปลอดภัย นวัตกรรม เพิ่มลิฟต์ยกยาง 400 กิโลกรัม ที่ช่วย save หลังช่างได้อย่างดีเยี่ยม ขยายตลาด มีเครื่องกดขอบยางรถไถ เปิดช่องทางรับงานจากรถเกษตร ความครบวงจร อุปกรณ์เฉพาะทางครบชุด ทำให้ร้านยางของคุณรับงานซับซ้อนและสร้างภาพลักษณ์ศูนย์บริการมาตรฐานสูง ไม่ว่าเป้าหมายของคุณคือการเริ่มต้นอย่างมั่นคง ด้วยแพ็กเกจ 1 หรือก้าวสู่ความเป็นผู้นำด้วยแพ็กเกจ 2 การเลือกเครื่องมือคุณภาพจาก BMPTRUCK คือการตัดสินใจที่ถูกต้อง เจ๊สมศรียืนยันว่าอะไหล่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง โทรมาปรึกษาแผนธุรกิจได้เลยนะคะ ปรึกษาเรื่องเครื่องถอดยางสำหรับรถบรรทุกโดยตรงกับผู้เชี่ยวชาญเพื่อความสำเร็จที่ยั่งยืน ติดต่อสอบถามเจ๊สมศรีได้เลย ออฟฟิศ 02 328 7730 สายด่วน 081 854 150 หรือ 062 326 6250 แอดไลน์ @bmp-qt ดูสินค้าเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ bmptruck.com